นวมเปลี่ยนเรียบร้อยครับยกหนึ่งเริ่ม
ที่ได้ทราบว่าคู่นี้ไม่ครบยกครับ จะเป็น ถ้าเป็นไทย จะเสมอ ถ้าเป็นเขาสีแดงเราแพ้เลยครับ ยกทีมมาคราวนี้ โอ้โห ลีลาการเตะไม่เร็วนะ
โบวี่ก็เป็นมวยที่มีอาวุธครบนะครับเป็นมวยที่มีอาวุธครบคนหนึ่ง หมัดมีแข้งมีศอกเข่ามีครบครับ แล้วก็ออกได้ชนิดเป็นชุดออกเรื่อยๆออกไม่หยุดครับ
มายุโรปครั้งแรกในชีวิต จะเขียนสถิติว่าอย่างไร
มวยไทยรุ่นเล็กๆนี่ส่วนมากโอกาสที่จะได้ชกกับนักมวยต่างชาติโดยเฉพาะทางยุโรปทางอเมริกานี่จะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างอเมริกาอาจจะได้ชกกับพวกเม็กซิกัน แต่ถ้าเป็นยุโรปนี่นักมวยไทยเรารุ่น110 120ไม่เกิน120 ปอนด์นี่โอกาสจะได้เจอต่างชาตินี่ค่อนข้างน้อยครับ ฝรั่งตัวเล็กมาไม่ค่อยจะมีนะครับ แต่วันนี้เนี่ยครับเจอกับเนสเตอร์ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับก็ยังได้เปรียบเราเห็นทีเดียวสูงยาวกว่าครับ มีดีกรีเป็น สมัยชกสมัครเล่นนะครับเป็นแชมป์ทั้งแชมป์ในส่วนของ มาดริดแล้วก็เป็นแชมป์ของสเปน ก็ถือว่าเป็นนักมวยหน้าหยกคนนึงครับแม่ถีบสูง
เอาถีบหน้าครับ
โบวี่ยังหาจังหวะเข้าครับจะเข้าแบบไหน เข้าไปแล้วการลงทุนคุ้มค่าหน่อย นะครับจะลงทุนทันที
หาช่องอยู่ กาดซ้ายบ้างกาดขวาบ้าง คู่ต่อสู้ก็เหมือนว่าจะ ศึกษายุทธวิธีมานะ
ครับดูการเต้นดูการ
ดูการตั้งการ์ดการ
โอ้ยลูกเตะนี่เตะตัดเมื่อกี้นี้ดูเป็นเลยนะครับถือว่าเป็นเลย โอ้วางซ้าย จังหวะดีด้วยนะครับจังหวะใช้ได้เลย
แกรู้ทุกอย่างยกเว้น ไม่รู้ว่าโบวี่นี่โมโหแล้ว เจ็บแล้วโมโห <laughs> เอาละครับ
นี่นะครับมาเจอกับเจ้าของรางวัลดุเดือดแห่งปีนะครับ วางแข้งได้ดีครับสำหรับ เนสเตอร์โรดริเกสคนนี้ ทรงดีครับแม่ทำเอาโบวี่ซึ่งปกตินี่เปิดเกมนี่ต้อง
โอ้โห
ลุยโอ้โหโดนแข้งเข้าไป
มียึกนะแล้วก็เตะอีกทีนึงใช้ได้เลยครับ นี่เป็นศาสตร์ขั้นสูงเลยนะ
วางแข้งได้แน่นแล้วก็ดูมีน้ำหนักเลยนะครับ
ไม่ครบยก แต่จะเป็นใคร
โบวี่นี่ปกตินี่เจอคู่ต่อสู้มัก
มาชมยกที่สอง ตอนนี้หน้าตาของโบวี่นั้นขาวนวลเลยนะไม่ได้ เสริมสวยแต่อย่างใดครับวัสลินนะครับทาให้ลื่น พี่เลี้ยงก็อาแล้วครับ
เอาละครับ ยกนี้ครับที่ว่าโบวี่ยกแรกนั้น ยังไม่ลุยนะครับยกนี้ต้องลุยแล้วครับเดินเบียดเข้าหา
ทะเลาะไม่เลิก ยิ่งกับเยแลกับนะ <laughs> อีลำยองทะเลาะกัน ไม่เลิกแล้วครับ
แต่ก็ยังเข้าหาลำบากนะครับโบวี่เองก็
เขามีลูกป้องกันด้วยไง
ครับ
แต่ไปเขายกกันด้วย
ความจริงมวยนี่บางทีเราดูนะครับในหาคนดูนี่บางทีอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้นะครับแต่คนแข่งขันหรือว่าตัวนักมวยเองจะรู้แหละครับจังหวะไม่ได้ จังหวะไม่ได้เขาเตะเขานี่ถลุดแล้วตัวเองเสียหายเยอะนะครับ
โอ้โหอันนี้
นี่ครับ
ไม่ใช่ธรรมดาครับคู่ชกเนสเตอร์นี่ นะ
เร็วครับเร็วแล้วก็อาวุธออกได้ดี
ดีเนียน
ลูกป้องกันก็โอเคเลยครับได้เลย
นาทีนี้ โอ้โหใครล่ะ บอกแล้วไม่ครบยกแต่เป็นใครล่ะครับ
นี่นานๆจะดูว่านักมวยไทยโดนเหลี่ยมนักมวยต่างชาตินะครับเมื่อกี้ หักล้มลงไป เป็นโบวี่นะครับที่ล้มหน้าตาแดงเถือกไปแล้วครับ โดนหมัดโดน
รู้สึกว่า
ศอกนะครับ
ยังไงยังไม่แตกนะครับ
โอ้ยมีชักศอกกลับด้วยถีบยัน
just โอ้โห
โอ้เก่งเลยครับเนสเตอร์โรดริเกสนี่
ชัก สายตาดีนะไม่มีหลับตาเลยครับดูนะ โอ้โหเอาละครับ
ออกแข้งซ้ายขวา
อย่าชะล่าใจมากอย่าชะล่าใจมาก โอ้โหคู่นี้
นักมวยไทยต้องเป็นฝ่ายพยายามไล่นะครับไล่เบียดเข้าไปเตะตัดล่าง แต่โรดริเกสแกนิ่งมากครับดูไม่แสดงออกทางสีหน้าเลยหน้านี่เฉย
มีเข็มขัดแชมป์นะมีเข็มขัดแชมป์ทำให้ ดูนะครับ ความเข้มข้นของการต่อสู้นั้น สูงเลยทีเดียว โอ้โหเข้าไปใจเข่า
โอ้โหแทง โอ้โหแทงแน่น โดนเต็มนะครับโบวี่จับใน
เขาใช้ความ
ครับ
ยาวให้ได้เปรียบ
หักไม่ล้มด้วยนะครับหักไม่ล้มหลักดีต่างหากโอ้
อ้าว ไม่ล้มด้วย
นักมวยสเปนคนนี้ ถือว่านานๆจะเห็นนะครับโอ้โห
ใช่
มีอาวุธครบแต่เมื่อกี้โดนศอกเข้าไปครับโดนศอกเข้าไป เป็นไงบ้าง พยายามจะบิดนะครับโบวี่พยายามบิดเหลี่ยม
อาจจะเรียนมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
จะหักให้ล้ม ครับ
ดูเบสิกดีมากเลยครับทุกอย่าง น่า ยกเว้นนี่ครับ แรงผลักแรงสะท้อน ปล้ำรู้สึกเขายังไม่ได้นะ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับโบวี่
เริ่มรู้แล้ว
เริ่มจะหาหลักโบวี่เริ่มจะหาวิธีเจอแล้วครับ
โอ้ยหมดยก
ที่นั้นน่าจะโดนศอกของ ทางเลสเตอร์โรดริเกสนะครับมีแผลแตกนะครับ มีเลือดไหลซึมอุ้ยศอกอีกแล้วครับ
โอ้ โหดูเนี่ยย้ำเลยครับเราต้องชนะครับท่านผู้ชมครับ ถึงจะเสมอ ตอนนี้ที่เราเหนือกับเขาก็คือลูกปล้ำนี่แหละครับ แต่อาวุธอย่างอื่นนี่ เขาไม่ได้ไปลองเรา ดู และไม่กลัวเราด้วย
โบวี่นั้นมีแผลแตกไปแล้วด้วยนะครับตอนนี้
โอ้โห โบวี่ทิ้งนะทิ้งเต็มๆแล้ว ทิ้งสุดไหลแล้วครับ มาแล้วครับ
ดูนะครับว่าเรี่ยวแรงการไล่ฟัดไล่ปล้ำนะครับของโบวี่ตอนนี้ต้องเน้นใช้เป็นพิเศษเตะเจาะล่างหมัดนะครับมีหมัดรบกวนด้วย โดนเขาก็สวนแข้งโอ้ยโดนหมัด
โอ้โห หมัด
มีอาการครับมีอาการนิดๆครับ
โอ้โหหมัดไม่เร็วนะโบวี่ ออกได้เนียนดีเดียว
แหมแล้วเนสเตอร์แกก็ลอยหน้าลอยตานี่เหมือนจะเป็นเป้ารับหมัดเลยนะครับ โดนจัง
จับตาดีครับจับตาดีครับ
ๆยกที่3นะครับยกนี้
ยกสุดท้าย จะเป็นใคร
นี่ดูอาวุธนี่ดูไม่ออกนะครับว่าใครเหนือกว่า
ดู
โอ้ โบวี่นี่ยังกับ อะไรติดตามนะครับไล่ติดตามตลอดเกาะติดเหตุการณ์ตลอดครับ
โอ้โหแล้ว
เบียดเข้าไป
อาจจะแตกได้นะศอกเขาตั้งเอ้า
อ้าวลูกนี้ โดนศอกเข้าโดนเข่าเข้าไปนะครับ
โดนเข่าสิ
โดนเข่าเข้าไปในจังหวะที่ล้มลงไปพอดีครับ สู้ต่อไหม ยังสู้ต่อครับเนสเตอร์ลุกขึ้นมา
จุกครับไม่ได้มึนนะจุก
เข้าใจว่าโดนที่บริเวณแถวใบหน้าแถวคอนะครับ
โดนที่ท้องนะท้องนะ ท้องเอาแล้วครับเห็นไหมไปย้ำแล้วไปย้ำแล้วแม่ท้องครับ โอ้โห
จบครับจบไหมครับ
ยังกรรมการยังดูอยู่ครับ
จบไม่จบ
เข่าใส่ท้องแล้วก็หมัดใส่ท้อง ยังปล่อยให้ชกครับ
จะมีไหมครับโบวี่
โบวี่เห็นแล้ว โบวี่เห็นแล้วเป้าหมาย
ลำตัว
ลำตัวไม่ไหวครับ
ครับ
ฟางเส้นสุดท้าย
ครับคราวนี้จบแน่ครับ
โอ้โห
จบแบบจุกๆนะครับของ เนสเตอร์โรดริเกส
<laughs> ก็เป็นนั้นว่าเรา กลับมาตีเสมอได้ครับท่านผู้ชมครับโดยคะแนนรวมนั้น เสมอกันครับ ทั้งคู่ชนะ2คู่แล้วก็มีคู่หนึ่งเสมอ
ครับก็ทำให้คะแนนนั้นออกมาเท่ากันนะครับคนละ 2 ครึ่งเท่ากัน
2 ครึ่ง 2 ครึ่ง แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนเลยครับของมวยไทยวอริเออร์ดูครับมา
มามาดริดครั้งแรกนะครับแล้วก็บันทึกสถิติด้วยชัยชนะครับสำหรับ คนตัวเล็ก จาก